พระผู้มีพระภาคไปพบกับพราหมณ์คนหนึ่ง นะ แล้วพราหมณ์ก็เลยบอกให้พระพุทธเจ้าเนี่ย มาทำนามั่งสินะ เอ่อมาขออยู่ทำไม นะอ่า พระพุทธเจ้าก็เลยบอกเราก็ทำนาเหมือนกัน นะอ่า ดูพระศาสดาตอบว่าอย่างไร พระผู้มีพระภาคทรงทราบอุปนิสัยของพราหมณ์ผู้นี้แล้วเสด็จไปบิณฑบาตณที่นาของพราหมณ์ ขณะกำลังประชุมพวกพ้อง ทำมงคลแรกนากันอยู่อย่างเอิกเกริก พราหมณ์เห็นพระองค์มายืนอยู่ใกล้ๆจึงกล่าวบริภาษพระองค์ขึ้นก่อนดังต่อไปนี้ สมณะ เราย่อมไถย่อมหว่านครั้นไถแล้วหว่านแล้วจึงได้บริโภคสมณะ ถึงแม้ท่านก็จงไถหว่านเข้าสิ ครั้นไถแล้วหว่านแล้วจักได้บริโภค พระศาสดาตรัสตอบว่าพราหมณ์ ถึงแม้เราก็ย่อมไถย่อมหว่านครั้นไถแล้วหว่านแล้วจึงได้บริโภคเหมือนกัน อืมท่านก็ทำไม่ใช่ไม่ทำ นะ พราหมณ์ก็บอกว่า ก็พวกเราไม่เห็นแอกไถผานประตัก หรือโคของพระโคดมเลยอ่ะก็ไม่เห็นเลยอ่ะไหนอ่ะไหนโค ไหนผานไหนไถไหนแอกใช่ไหม อืม แต่พระโคดมสิมากล่าวอยู่ดังนี้ นะอืม ครั้นพราหมณ์กล่าวดังนี้แล้ว นะ ก็ได้กล่าวเป็นการโต้ตอบกัน ท่านปฏิญาตัวเองว่าเป็นชาวนา แต่เรามิได้เห็นไถของท่าน ท่านผู้เป็นชาวนาถูกเราถามแล้ว จงบอกวิธีที่เราจักรู้การไถหว่านของท่านเถิดพระองค์บอกว่าศรัทธาเป็นพืช นะ ความเผาผลาญกิเลสเป็นน้ำฝน ปัญญาของเราเป็นแอกและคันไถ หิริเป็นงอนไถใจเป็นเชือกชัก สติเป็นผานและประตัก การคุมกายคุมวาจา คุมท้องในเรื่องอาหารเป็นรั้วนา เราทำความสัตย์ ให้เป็นผู้ถากหญ้าทิ้ง ความยินดีในพระนิพพาน เป็นกำหนดการเลิกทำนา ความเพียรของเราเป็นผู้ลากแอกไปลากไปสู่แดนอันเป็นที่เกษมจากโยคะ ไปอยู่ไปอยู่ไม่เวียนกลับ สู่ที่ซึ่งบุคคลไปถึงแล้วย่อมไม่เศร้าโศก การไถนาที่ไถแล้วอย่างนี้ นานั้นย่อมมีอมตะคือความไม่ตายเป็นผล ครั้นไถนานี้เสร็จแล้วย่อมหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เรา เรียนรู้เรื่องของจิตมโนวิญญาณและศรัทธาเป็นดังพืช พืชสดทั้งห้าพืชอันเกิดจากรากต้นผลยอดเมล็ด ถ้าไม่มีศรัทธาแล้ว หมดราคาเลยนะ เดินต่อไม่ได้งอกต่อไม่ได้นะ ดังนั้นศรัทธาเป็นเมล็ดพืชนี่ก็อ่ะอันนี้จำอันนี้ไว้ดีๆศรัทธา ศรัทธาเราต้องตั้งมั่นจริงๆว่าเรามี การดำรงความมุ่งหมายอะไร เราศรัทธาอะไรเพื่ออะไร นะเรามานั่งทำสมาธิกันเพื่ออะไรเรามาเจริญปัญญาเรามาทำบุญกริยาทานศีลภาวนากันเพื่ออะไร เราต้องมีจุดมุ่งหมายในการทำนะ นั้นศรัทธาเป็นพืช นะเป็นเมล็ดพืชเลยเห็นไหมพร้อมที่จะงอก ความเผาผลาญกิเลสเป็นน้ำฝนน้ำฝน ลดเมล็ดพืช ทำให้เมล็ดพืชงอกได้ ปัญญาของเราเป็นแอกและคันไถ ฮิริ ความละอายนะเป็นงอนไถ ใจเป็นเชือกชัก สติเป็นผานแลปตักใจ มโนเป็นเชือกชักเนี่ย โยงยึดทุกอย่างไว้เลย โยงยึดทั้งโคทั้งไถทั้งอะไรต่ออะไรให้มัน